เขียนอันสเปคคอนไว้ครับมีไฟอยู่สเปคคอน
สวัสดีครับมาดูชุด 4x4 นะครับ ชุดนี้ชุดแต่งครับชุดนี้ครับ
อยู่ แอมนำ
นี่ครับนี่มาดู
นี่ครับอยู่ด้านล่างแอมตัวนี้เป็นเบสตัวนี้เป็นกลางครับ
4x4 ชุดนี้นะครับ
สายกลางนี่ครับมาเบิ่งอยู่ด้านหลังครับ
นี่ชุดนี้
ถ้าต่อเสียบเนาะแต่ว่าสายนั้นต่อทางใดก็ได้นะครับ
53,999 บาทอัปเดตเป็นชุดแต่งเพิ่มเป็น
นี่ครับนี่คือแค่กลางมาแต่ว่าเป็นกลางครับ
MT 4,800ครับวันนี้ลูกค้าเพิ่มเติมครับเป็นชุดแต่งเพิ่มเติมขึ้นมาครับจาก
กลาง ไปคอนนี่เสียบหูได้ก็ได้เลย
4,400 อัพเป็น 4,800 ตัวนี้นะครับ
บ่ต้องว่าอันเสียบอันนี้นะครับ
มี power amp นะครับก็มี equalizer cross ไมลอย
เสียบมา บ่ต้องว่าจะทางรูมากก็ได้นะ
จูนขึ้นได้ปรับความถี่ได้ครับแล้วก็ปลั๊กไฟแล้วก็
เสียบหูได้ก็ได้ครับมันสัญญาณเองว่าแต่เขาหลีกย่อมเองคือกัน
rack นะครับมีลูกค้าเลือกได้ตามที่ต้องการนะครับมีขนาด
ครับนะครับนี่ครับมองเป็น
ความสูงความยาว
รับประมาณนี้ครับ
เอาแบบกระทัดรัดแบบพอดีแบบนี้ก็ได้ครับหรือเอาแบบ 10U
เส้นหนึ่งต่อสองตู้คือจะเข้าเสียบมาเส้นหนึ่งเนาะเขา
ก็เลือกได้ตามที่ต้องการครับนี่เพิ่มเติมได้ลดได้ตามสเปค
ใส่ ตู้มือ พ่วงกัน
มิกเซอร์เป็นรุ่น
มาอีกเส้นหนึ่งมันบอกของกลางเนาะ
นี่นะครับ มิกเซอร์เป็นรุ่น
มาใส่แล้วกับพ่วงกัน
C Channel นะครับนี่ High Mid Low แล้วก็2 aux เอฟเฟกแท้
เนี่ยครับ
pan ซ้ายขวานะครับ
เสียงเบสด้วยกันนะครับ
ปุ่ม mute นะครับ
เสียงเบสด้วยกัน
นี่เสียบได้ทั้ง jack phone แล้วก็แจ็ค
ผม มาให้หมดเลยเพราะว่าการลูกค้า
XLR นะครับนี่ครับ Phantom 48 โวลต์นะครับเอฟเฟกแท้
เสียงเบสเสียงพูดได้กันเลยนะครับ
ครับเอฟเฟกแท้ 99 100 โปรแกรมนะครับ99 โปรแกรม นี่ครับเอฟเฟกแท้ USB Bluetooth Phantom 48 โวลต์ครบเซตพร้อมใช้งานครับนี่
เมียนทั้งหมดเอาครับ
นี่ครับนี่
แต่ลูกค้า
ฟังเสียงคร่าวๆก่อนนะครับ
คือการครับลูกมาแต่ว่าคู่คือกันแต่ว่าเข้ากับไล่แต่ละเสียมาครับเวลาเขาเก็บการบันทึกเอานะครับ เวลาเขายอมมาผมยอมเต็มเขาไล่
เมื่ออายสุดสัต
มา
แต่เป็นวัน
วันนี้
ที่น้อง
อะไรไม่เส้นหนึ่งกับว่าเส้นหนึ่งได้
ขายต่อครับวันนี้ <laughs> ตู้ sub bass ลูกค้าเลือกได้ครับเป็นเทอร์โบ
ก็ดี ง่าย
BV 18 นิ้วนะครับนี่
นี่ครับวิธีต่อผมอย่างไรแต่ว่าย่ามถอดกับ
ครับวิธีการต่อสายครับ
ดึง
BV 18 นิ้วครับ
นะครับ
สูง 80 ลึก 80นะครับกว้าง 56 ถ้าเป็นเทอร์โบก็สูง 80 ลึก
เห็นว่าครับเดี๋ยวมันสิรุดออกเลยนี่ครับ ดึงอันเหลี่ยมมันก่อน ครับ ดึงกระจังมุนออกครับ
73กว้าง 60 นะครับ เป็นไม้อัตราภูเขาขอบเหล็กตะแกรงเหล็ก
แต่ว่าย่ามมุนเขาจะมุนเลย
งานสีโจตันนะครับนี่ครับ
มันจะล็อกเองมันครับแต่จะเสียบผิดนะครับเด้อ
เดี๋ยววิธีการใช้งานเนี่ย
สมมุติถ้าเฮาตายสิเฮาสิมักเสียบผิดเฮาสิมักหันอันนี้ครับ
ครับจะไปกลับหัวนะครับ
ครับเฮาต้องหันอันเหลี่ยมมันออกครับแม่น
นี่ครับนี่
พยายามเบิ่งตัวนี้นะครับเป็นหลักเพราะผมพยายามมาให้มันเห็นตัวหนังสือ
การต่อสาย mark สายไปครับ นี่ครับนี่ก็ต่อไปแบบ BB
ให้มันหันออกมานะครับ บางทีเฮา
นี่ครับ วิธีการใช้งาน
ฝ่าเนาะเฮาลงเฮามาหัวเฮาก็
วันนี้ 16 มกราคมนะครับ
เห็นจังซี่เฮาใส่โลดนะครับ
sub bass เป็นเทอร์โบ 18 นิ้ว BV 18นิ้ว
ตัวนี้ถอดออกยากครับ บางเดือนว่าจะไปก่อนเอาอาจจะเสียนำ
ดอก 800 วัตต์
ครับถอดออกยากเอาออกมาจะไปก่อนเสียนำ
800 ไว้ 4 นิ้วนะครับ
เนี่ยมาเบิ่งอยู่เครื่องครับ
เนี่ย800 ไว้ 4 นิ้วตัวนี้ครับนี่18 นิ้ว เสียงกลางเป็นรุ่น 350 วัตต์นะครับ 1256 แหลมเป็น Unitcom 44 network ในตัว 12 นิ้วเป็นรุ่น1คูณ1 นะครับ
ตัวนี้ชุดนี่ผมเฮ็ดไปให้แล้วนะครับผมปรับผมตั้งให้แล้ว อาจจะบ่จำเป็นกะ
12 นิ้วเป็น1คูณ1 ชุดแขนโรงงานนี่ครับสลักลูกปืน
บ่ต้องปรับหยังครับ บ่ให้ปรับหยังเลยครับมีปิด
นี่ครับหูจับเหล็กลูกยางกันกลิ้งนะครับ
ครับ แต่ว่ามันมีเนี่ยจะเปิดเครื่องปิดเครื่องนะครับ
นี่นะครับชุดนี้ครบเซตเลยนะครับชุดนี้วันนี้
เปิดเครื่องปิดเครื่อง
16 มกราคม 2568 นะครับ ตรงนั้นค่ะเป็นไม้อัด 20 มิลหูจับเหล็กนะครับ
เวลาเราเสียบปลั๊กเสียบสายลำโพงอิหยังเรียบร้อยนะครับเนาะ
นี่ไม้ดีที่เด็ด7ชั้นไม้อัดแท้ครับชุดแขนโรงงานสลักลูกปืนครับนี่ครับสาย
เสียบปลั๊กไฟเพราะว่ามันจะมีปลั๊กไฟแค่เส้นเดียวล่ะจากเครื่อง
นี่สายครับ
เราก็เปิดสวิตช์เลยครับ
ครบชุดเลยครับนี่ดูงานสีครับ
เปิดสวิตช์ แล้วมันจะติดเปิดเลยมันจะ
BV 18 นิ้วเทอร์โบ 18 นิ้วนะครับนี่ครับนี่
มาเปิดแอม เปิดแอมครับมันจะมีไฟแดงเห็นบ่
งานสีโจตันให้สวยนะครับนี่
ไฟแดงเดี๋ยวไฟแดงก็จะหาย ไฟแดงกันเราจะมาหมุนนี่
นะครับนี่ก็กำลังเตรียม
หนึ่งขึ้นศูนย์กับสาม
อัปเดตครับ
เพราะสามนี่สิเป็นเบส
วิธีการใช้งานครับ
หนึ่งนี่สิเป็นกลางนะครับ
นี่ครับกำลังแนะนำการใช้งานลูกค้า
2 กับ 4บ่ได้เปิด
นี่ครับ
ครับตอนที่บ่ได้เปิดตัวใดครับ บ่ได้ปิดครับเพราะว่าเอา
นี่ครับ
เบรกเกอร์นี่คุมหมดเลยครับเวลาเราปิดเนาะ
นี่ครับการใช้งานครับ นี่ sub bass สวยๆ BV 18 นิ้วนะครับเราเป็นเทอร์โบ 18 นิ้วนะครับ
นี่ครับเบรกเกอร์เบรกเกอร์ เพราะเฮ็ด
ลูกค้าก็เลือกได้ตามที่ต้องการนะครับนี่ครับนี่
คิดว่าเบรกเกอร์เป็นสวิตช์ทุกอย่างอยู่ในนี้
สดๆอีกหนึ่งวันเลยนะครับ
ครับ ทำงาน
ที่ร้านอุบลมิวสิคซาวด์อุบลราชธานีนะครับ
แล้วก็มาเปิดแอมป์ครับ
สนุกทุกชุดครับ
หนึ่งกับสาม
ด้านนอกนี้ก็กำลังเร่งเตรียมประกอบครับด้านนอกนี้กำลังเตรียมครับ
ว่าหนึ่ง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 กับสาม
ด้านนอกก็กำลังเร่งทั้งชุด2x2ทั้ง4x4อย่างลูกค้าก็มารับนี่ครับ นี่ครับมารอรับอุปกรณ์ชุดเครื่องครับวันนี้ครับ นี่ครับ <laughs> นี่ครับทั้ง2x2แล้วก็4x4ครับนี่ครับ หรือเป็นที่1 12 นิ้ว 16 มกราคมนะวันนี้ ทั้ง BB 18 นิ้วเทอร์โบ 18 นิ้วนะครับ นี่ครับนี่เลือกขาตามที่ต้องการเลยนะวันนี้ครับนี่ก็เตรียม packing ครับ นี่ครับนี่ ก็เตรียมครับนี่คือเจ๊หนึ่งนะครับ <laughs> เจ๊หนึ่งเพชรถุงปุ๋ย หรือว่าเป็น21 นิ้วแบบนี้ก็ได้นะครับนี่ครับแต่เป็น21 นิ้วก็ได้ครับวันนี้สนุกสนานกันนี่ก็รอ packing ส่งนะครับทั้งเทอร์โบ 18 นิ้วแล้วก็21 นิ้ว ขณะนี้ก็ลองเสียงครับ เนี่ยกำลังลองเสียงก็เตรียมนี่ครับ
นี่ครับผมมีอย่างไรแต่ตัวนี้ผมเฮ็ดไว้แล้วเบิดคือเดียว
สนุกทุกชุดนะครับสนุกทุกชุดสนุกทุกวันเลยนะครับ
เขาจะมีแต่เปิด
ครับ
1 กับ 3
ตัวมีนี่ก็ปรับเบสกลางแหลมครับสมมุติเนาะมันจะผมสิเอาขึ้นสไลด์เบิ่งเด้อ
ครับ เดี๋ยวนะ
ครับ ตัวนี้เป็นเบสกลางแหลมนะครับเด้อ ครับ
คือเหยียบหัวใจ
นี่กลาง
สาวเลี้ยงวัว
เดี๋ยวกำลังลองเสียงครับตอนนี้ครับ
อยาก
วิธีการใช้งานนะครับ
แหลม ตัวนี้เป็น gain นี่ถ้าบ่จำเป็นบ่ต้องเอาขึ้นก็ได้ครับเพราะว่าเราเร่งสไลด์เรานี่ยังบ่ทันสุดอยู่บ่ทันได้ฮอด0 dB อยู่เดี๋ยวอันมันก็ดังแล้วนะครับ แต่ว่าคันเราเร่งจนคือจั่ง gain ในกรณี gain มัน แบบว่าเราเปิดเพลงเนาะคันสัญญาณมาค่อยเราจั่งมา boost ขึ้นแต่ว่า กับผมมันบ่ได้ boost เพราะมันแรงอยู่แล้วครับผม
นี่ครับวิธีการใช้งานนะครับ
แม่นครับ ครับ
ก่อนที่จะส่งเครื่องต้องแนะนำการใช้งานการดูแลรักษาเครื่องก่อนนะครับ
แล้วก็ตัวนี้ pan ซ้ายขวาครับเด้อตัวนี้ pan ซ้ายขวา
นี่คือ ของร้านเลยนะครับวิธีการจะส่งเครื่องลูกค้า
ซ้ายขวานี่เราเอาไว้กลางเพราะเรา
จะไม่ให้เปิดเครื่องก่อนนะครับ เราจะไม่ให้ลูกค้าเปิดเครื่องต้องรู้วิธีการใช้งานก่อนนะครับ
ตู้เราตั้งตรงกลาง เราบ่ต้องหมุนไปไส
การดูแลรักษาเครื่องก่อนนะครับนี่นะครับ
สี ส้มนี่
หรือว่าชอบเป็น
สีเหลืองบางคนเอิ้นสีเหลืองบางคนเอิ้นสีส้ม
แบบขาตั้งแบบนี้ก็มีหลายรุ่นหลายแบบนะครับ
ตัวนี้เป็นเอฟเฟกต์เด้อครับเด้อใช้เฉพาะเวลาเราหมุนไมค์
มีทุกขนาดมีทุกไซส์นะครับ ให้ได้ชมชุดคาราโอเกะ
เวลาเราบอกไมค์สมมุติว่าเราอยาก
ชุด 2x2 4x4 8x8 นะครับ
ร้องเพลงเนาะบัดนี้
ขอบคุณลูกค้าท่านที่อุดหนุนแล้วก็สั่งจองด้วยนะครับครับนี่ครับนี่สดๆทุกวันวันนี้วันที่ 16 มกราคม
เปิดตัวไมค์
ที่อุบลราชธานีนะครับนี่ครับนี่เสียงนี้บอกแล้วว่า
นี่ครับสัญญาณมันจะขึ้นเลยเห็น
ลั่นๆเลยครับ
ครับ สัญญาณมันจะมาเปิดมันก็สิประมาณนี้ครับเช็คเช็ค
นี่ครับนี่กำลังลองไมค์
เช็ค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 นี่ครับสัญญาณมันก็จะมา เช็คเช็คเช็คตัวนี้จะเป็นหาง เช็คทดสอบทดสอบเช็ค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  ค่อยๆหมุนใส่เอานะครับมากหน่อย
วิธีการใช้งานการดูแลรักษาเครื่องนะครับ
มากแห้งมากค่อยครับ ขึ้นอยู่กับเฮานะครับ
นี่ครับขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับนี่ครับบรรยากาศวันที่
นี่ครับ
16 มกราคม
เช็คทดสอบทดสอบเช็คเช็ค เช็ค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 เห็นไหมครับมันจะมีหาง
ครับเสียง
เช็ค เช็ค เห็นไหมครับนั่นครับเราจะไปแต่ว่าจะเฮาจะเปิดใส่ตัวเพลงนะครับเด้อมันจะดังรั่ว
กรณีเราเปิดเพลงนี่คือปิดปุ่มตัวนี้เลย
ครับ เฮาบ่ต้องแม่นบ่ต้องเอาขึ้นอยู่แล้วครับเวลาเฮาเปิดเพลงบ่ต้องเอาขึ้นครับ
นี่ครับ
เปิดเฉพาะ
สดๆอีกหนึ่งวันนะครับ
หรือบางเทื่อเราก็เปิดก็ได้
วันนี้ 16 มกราคม 2568 นะครับชุด 4คูณ 4 53,999 บาทชุดแต่งครับชุดนี้อัปเดตเป็น
ครับครับผม แต่ว่าพวกไม่นี่คือจังฟันเพจครับ บ่ได้ใส่เลยล่ะยามเราไปรับงานสิครับครับขึ้นอยู่ตามพื้นที่เฮาเปิดใส่ครับ
MT 4008 นะครับนี่ลูกค้าอัปเดตเพิ่มเติม นะชุดนี้นะครับ
แต่ว่าเฮาร้องเพลงนะครับจังใส่เพราะว่า
นี่ครับ
มันเป็นหางเสียงเวลาเฮาร้อง
ลั่นๆอีกหนึ่งวันนะครับ ที่อุบลราชธานีนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับไม่นี้ไม่สอง
นี่นะครับ
อยู่ตามนี้เลย
เดี๋ยวให้ฟัง
แต่เรา
เพลง
คือบ่ได้เปิดบ่ได้ปรับหยังม่วนคืออยู่โต๊ะหมดแล้วเนาะ
อันนี้ฟังเสียงหน่อยฟังเสียงนะครับฟังเสียงหนึ่งครับ นี่ครับฟังเสียงกันครับวันนี้ นี่16 มกราคม
ครับ
ก็แม่นละน้องน้องบ่ผู้จบคือเขา เสื้อผ้ากะโต เก่าเก่าเกี่ยวหญ้าเลี้ยงงัวหยุดองค์
เนี่ยครับ
เขาขาวมวยรวยคือปานปอกลอยอ่างจังได้
เวลาเฮา
นี่ครับเสียงโอ้โหนี่ชัดเจนมากครับวันนี้
ใส่งานว่าตัวนี้ผมจะจำไว้ให้เลย
เบียดกลางแหลมมาครบเลยครับ
เพราะว่าตัวนี้จะเป็นเมนหลักมัน
ขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับ
เวลาเฮาลดเสียงเฮาบ่ลบเอาที่ช่องมาเปิดนะครับ
4คูณ 4 53,999บาท
คือจากถ้าเฮาลดตัวของตัวนี้ลงเนาะสมมุติว่ากำลังเฮาใส่ไมค์ทั้งเปิด
18 นิ้วปะทะที่ดี1 12นิ้วนะครับสวัสดีครับ